สวัสดีค่ะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรใช้งานง่ายออกดีแน่นอนนะคะ วันนี้อยู่กับแอดมินจูนนะคะ จะพาทุกคนมาชมตู้ฟักไข่ไก่ 1,056 ฟอง ตัวนี้ฟักไข่เป็ดได้ 756 ฟอง ถ้าเป็นนกกระทาเนี่ยจะได้ 2,652 ฟอง ตัวนี้จัดคุ้มๆเลยค่ะ มีโปรแถมตู้เกิดให้ 1 ใบ เกิดได้ประมาณ 200 ฟองนะคะ พามาชมรูปลักษณ์นะคะ ตัวนี้ควบคุมด้วยเครื่อง XM18D นะคะ ค่าต่างๆเนี่ย ช่างจะเซตค่าพร้อมใช้งานนะคะ ตัวตู้เกิดเนี่ย ถ้าลูกค้าไม่รับโปรนี้สามารถลดลงได้ 10% ราคานี้ก็ส่งฟรีเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าได้รับตู้นะคะ เสียบปลั๊กไฟบ้านนะคะ ประกอบชุดพ่นหมอกกับปลั๊กตัวเมียข้างตู้เรียบร้อยนะคะ ยกเบรกเกอร์พร้อมกับพัดลมนะคะ ตัวนี้ห้ามปิดนะคะ ไฟแสงสว่างเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้เราปิดได้นะคะ ในการใส่ไข่ถาดจะเอียงตลอดเวลานะคะ ให้ลูกค้ากดที่ปุ่มลูกศรขึ้นค้างไว้ตัวนี้นะคะ ค้างไว้ประมาณ 5 วิ 5 วิเนี่ยเราสังเกตถาดไม่ขยับนะคะ เราปล่อยมือนะคะ แล้วกดที่ปุ่มเดิมคือลูกศรขึ้นค้างไว้สังเกตที่ถาด ถาดจะขยับแล้วนะคะ ขยับพอขนานกับพื้นบ้านเรานะคะ หรือตามตำแหน่งที่เราต้องการปล่อยมือนะคะ ถาดก็จะเบรกตัวนี้ใช้มอเตอร์ก้อนใหญ่ limit ตัวใหญ่ พัดลมตีอากาศก็ตัวใหญ่นะคะ ในการใส่ไข่ใส่เอาด้านแหลมลง ใส่เรียงจากด้านในออกมาด้านนอก ใส่เรียงจากด้านในออกมาด้านนอกทีละหนึ่งแถว อย่าเรียงขวาง อย่าเรียงขวางแบบนี้นะคะ เพราะว่ามอเตอร์เขาจะได้ดึงที่ balance กัน เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว 7 วันถึง 10 วันส่องเชื้อ 1 ครั้งนะคะ ถ้าใบไหนที่ไม่มีเชื้อเราออกได้เนาะ แล้วก็เพื่อที่จะเพิ่มบริเวณที่เราจะใส่ไข่ได้เยอะขึ้นนะคะ เสร็จแล้วครบกำหนดออกเริ่มมีตัวที่เจาะ 3-4 ฟองนะคะ ชุดนั้นๆเราสามารถย้ายลงมาที่ตู้เกิดได้เลย หรือถ้าไม่รับตู้เกิดก็ย้ายลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ ก็จะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งระบบนะคะ 2 ตัวนี้จะไม่ทำงานตลอดเวลา จะทำงานก็ต่อเมื่อเครื่องสั่งนะคะ เขาจะทำติดๆดับๆนะคะ เป็นระบบอัตโนมัติของเขานะคะ รูปลักษณ์สวยงาม แข็งแรงคงทนนะคะ ภายในกุ PE ให้นะคะ ฉนวนกันความร้อน ภายนอกเนี่ยจะเป็นแผ่นเมทัลชีต ตัวนี้ทำความสะอาดง่ายนะคะมีคู่มือ นะคะ คู่มือ พร้อมไฟฉายส่องเชื้อนะคะ มือจับนี่ถ้าไปถึงลูกค้าลูกค้าใส่เองเนาะเพราะว่าเวลาการขนส่งเนี่ยมันจะเกิดการเสียหายได้นะคะลูกค้าใส่เองนะคะท่านใดที่สนใจทักมาที่เพจตู้ฟักไข่ตราเพชรหรือจะโทรมาสอบถามก่อนนะคะ ได้ที่ 0824284428 นะคะ แอดไลน์ก็เป็นเบอร์นี้นะคะจะเจอกับแอดมินจูนเป็นคนเรียนสายนะคะ ให้ความรู้เบื้องต้นก่อนนะคะรับประกัน 1 ปี อะไหล่ 6 เดือนนะคะ รับประกันตั้งแต่การขนส่งเสียหายใช้งานไม่ได้เนี่ยเราเคลมใบใหม่ให้นะคะท่านใดสนใจสามารถทักมาสอบถามก่อนได้ ฝากด้วยค่ะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรค่ะ